สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับมาวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแบบประเมิน SDQ หรือแบบประเมินพฤติกรรมเด็กเนี่ยนะครับซึ่ง ตัวแบบประเมินที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับจะแปลผลอัตโนมัติทุกขั้นตอนนะครับ ซึ่งจะทำให้คุณครูที่ใช้งานนะครับง่ายและก็สะดวกในการใช้งานมากๆนะครับมีขั้นตอนในการใช้งานอย่างไรบ้างตามมาดูกันครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็จะมีวิธีการใช้งานนะครับ การทำงานของแบบประเมิน SDQ ตัวนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย Google Form นะครับสี่ฟอร์มนะครับเพียงสี่ฟอร์มเท่านั้นนะครับ ด้านที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นนักเรียนประเมินตนเองนะครับซึ่งคุณครูก็จะให้ฟอร์มกับนักเรียนนะครับนักเรียนก็จะกรอกฟอร์มพอกรอกฟอร์มเสร็จนะครับก็จะแปลผลให้กลายเป็นประมวลผลกลายเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อัตโนมัตินะครับต่อมาด้านที่สองก็คือคุณครูจะประเมินนักเรียนนะครับด้วยตัวเองนะครับคุณครูก็กรอกฟอร์มนะครับกรอกฟอร์มแล้วก็เช่นเดิมนะครับก็ประมวลผลกลายเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เหมือนเดิมนะครับอัตโนมัตินะครับ ต่อมานะครับ ด้านที่สามนะครับผู้ปกครองประเมินนะครับประเมินเด็กนะครับผู้ปกครองก็จะกรอกฟอร์มนะครับพอกรอกฟอร์มเสร็จเช่นเดิมนะครับก็จะแปลผลนะครับให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อัตโนมัตินะครับ หลังจากนะครับที่เราได้ ข้อมูลนะครับที่เด็กกรอกเข้ามานะครับผู้ ครูประเมินนักเรียนมาแล้วนะครับผู้ปกครองประเมินมาแล้วนะครับ ก็ให้ครูประจำชั้นเนี่ยนะครับกรอกแบบฟอร์มสรุปนะครับฟอร์มที่สี่นะครับแบบฟอร์มสรุปนะครับก็ครูก็จะกรอกแบบฟอร์มสรุปไม่เยอะนะครับนิดเดียวนะครับพอกรอกแบบฟอร์มสรุปเสร็จปุ๊บก็จะสร้างแปลนะครับแปลผลให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ในส่วนหน้าอัตโนมัตินะครับ หลังจากที่เราได้นะครับก็จะได้ นะครับไฟล์ พี ดี เอฟ ทางด้านของนักเรียนนะครับด้านที่สองก็จะเป็นของครูประเมินนักเรียนนะครับแล้วก็ผู้ปกครองประเมินนักเรียนนะครับแล้วได้แบบสรุปแบบนี้นะครับได้แบบสรุปแบบส่วนหน้าแบบนี้นะครับเราก็จะเอาแบบสรุปส่วนหน้านี้นะครับมาอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็เอานะครับสามด้านนะครับมาอยู่ไว้ด้านหลังนะครับเป็นภาคผนวกนะครับอ่าแล้วก็จะเอาภาคที่หนึ่งบวกนะครับบวกเข้าไปนะครับบวกทั้งสี่ด้านแบบนี้นะครับเมื่อบวกทั้งสี่ด้านเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะได้ ประมวลผลเสร็จก็จะได้แบบฟอร์มทั้งหมดเป็นเป็นเล่มขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะครับ แบบอัตโนมัติเลยนะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขึ้นมาแบบนี้ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเอาของเด็กแต่ละคนนะครับแต่ละด้านมารวมกันก็จะเยอะอยู่พอสมควรนะครับซึ่งซึ่งเราก็จะต้องปริ้นออกมานะครับเอามาใส่กันตรงนี้นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะ อ่ารวมนะครับ นี่นะครับเอาไฟล์นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับที่เราได้นะครับจากตรงนี้มารวมกันนะครับพอรวมกันแล้วก็ใส่นะครับผมมีกระทั่งปกหลังให้ด้วยนะครับใส่ปกหลังแล้วก็เอาใส่ปกหน้าให้ด้วยแบบนี้นะครับอ่าอันนี้ก็คือสามารถที่จะเข้าเล่มกลายเป็นไฟล์ที่กลายเป็นรูปเล่มของแบบประเมินนะครับรายงานประเมินพฤติกรรมเด็กได้เลยนะครับอ่าเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าขั้นตอนในการทำงานของอ่าแบบประเมินที่ ผมทำขึ้นมาเนี่ยนะครับมันเป็นแบบไหนครับพอรวมหลังจากที่รวมกันแล้วมันก็จะได้แบบนี้ครับหลังจากรวมกันแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับก็มีตั้งแต่หน้าแรกก็จะเป็นปกนะครับมีให้แม้กระทั่งปกนะครับมีปกมีบันทึกข้อความให้โดยอัตโนมัตินะครับนี่บันทึกข้อความสร้างเองอัตโนมัติมีแบบประเมินจุดแข็งจุดอ่อนนะครับให้นะครับแบบอ่าแล้วก็จะมี แบบรายงานนะครับแบบรายงานแล้วก็จะมี อ่านะครับนี่นะครับ คะแนนในการแปลผลว่าด้านต่างๆเป็นอย่างไรนะครับก็คือเป็นส่วนหน้านะครับก็ได้คะแนนเท่าไหร่เป็นกลุ่มเสี่ยงปกติมีปัญหาแล้วก็จะมีสรุปทั้งชั้นนะครับเป็นสรุปทั้งชั้นให้นะครับอัตโนมัติแบบนี้ว่านักเรียนมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคนนะครับเป็นชายกี่คนเป็นหญิงกี่คนกลุ่มปกติกี่คนมีกลุ่มเสี่ยงกี่คนคิดเป็นคะแนนประเมินกี่คะแนนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับกี่เปอร์เซ็นต์ มีนักเรียนทั้งหมดนะครับกี่คนนะครับมีสิบแปดคนมีกลุ่มเสี่ยงกี่คนนะครับแบบนี้แล้วก็ลงชื่อครูที่ปรึกษาหรือครูประจำชั้นแล้วก็มีแม้กระทั่งภาคผนวกให้โดยอัตโนมัตินะครับพอมีภาคผนวกเสร็จปุ๊บก็จะมีปกหลังเอาไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็อ่าแล้วก็จะนี่นะครับที่หลังจากที่ อ่าก็จะมีตัว สรุปรายชั้นเรียนมาให้ด้วยนะครับว่าแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีนักเรียนนะครับด้านที่หนึ่งของนักเรียนคนที่หนึ่งนะครับแบบนี้นะครับด้านที่หนึ่งนะครับก็คือเขาประเมินตนเองเขาประเมินตนเองว่าอย่างไรก็จะแปลผลมาให้นะครับแต่ละคนแยกแต่ละคนให้ด้วยนะครับก็จะมีนี่ครับด้านนี้นะครับก็กรอกวันที่เท่าไรก็จะมีเครื่องหมายเขาเลือกอะไรไปก็จะเป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับแล้วก็จะเอาคะแนนที่เขากรอกเนี่ยไปประมวลผลนะครับนี่นะครับมีปัญหาไม่มีปัญหาเล็กน้อยแบบนี้แล้วก็ลงชื่อเขาแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีด้านครูประเมินนะครับครูประเมินครูก็จะประเมินไปนะครับก็จะออกมาเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมี อ่านี่นะครับมีแบบฟอร์มครูประเมินแล้วก็อันสุดท้ายนะครับด้านสุดท้ายก็จะเป็น ด้านของผู้ปกครองประเมินนักเรียนนะครับเขาก็จะกรอกแบบนี้นะครับผู้ปกครองก็กรอกกรอกไปมีเสียงมีปกติมีอะไรประมาณนี้นี่เป็นข้อมูลตัวอย่างนะครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาเล็กน้อยก็จะมีข้อนี้ตอบข้อนี้ขึ้นมาแต่ถ้าไม่มีก็อาจจะจะว่างนะครับตรงนี้ก็มีปัญหานะครับประมาณนี้นะครับคะแนนก็รวมเป็นสามแล้วก็จะมามาใส่เข้าไปนะครับด้านของ นะครับตรงนี้นะครับก็จะมีฟอร์มนะครับแล้วก็สรุปแบบนี้ออกมาให้นะครับอันนี้ก็คือ อ่าแบบที่รวมเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาดูในฟอร์มจริงนะครับว่า หลังจากที่ได้รับไปแล้วเนี่ยนะครับฟอร์มจะเป็นจะมีลักษณะเป็นแบบไหนบ้างนะครับอันดับแรกนะครับก็ นะครับ ก็จะเป็น ฟอร์มนะครับที่ ให้นักเรียนประเมินตนเองก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเขากรอกเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ นักเรียนประเมินตนเองเนี่ยมีกี่คนนะครับในที่นี้นะครับในห้องนี้นะครับมีทั้งหมดนะครับ ยี่สิบเอ็ด คนเขาก็จะเรียงให้นะครับ เพราะว่าเวลาเราตั้งชื่อไฟล์เนี่ยเห็นไหมครับ เราบอกว่าอย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยนะครับเป็นชั้นป สี่ ห้องหนึ่งอ่านะครับ ตอนนี้มันยังอ่าก็จะเรียงขึ้นมาแบบนี้นะครับ เรียงเลขที่ให้อัตโนมัติแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นฟอร์มที่สองนะครับ ฟอร์มที่สองก็คือฉบับครูประเมินนะครับ ครูก็ประเมินเด็กนะครับ พอประเมินเสร็จก็จะเข้ามาอยู่ในนะครับสร้าง ไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับอยู่ในโฟลเดอร์ที่ครูประเมินให้โดยอัตโนมัติเรียงเลขที่เช่นกันแบบนี้นะครับ ต่อมาฟอร์มที่สามผู้ปกครองกรอกนะครับ พอผู้ปกครองกรอกครบนะครับ มันก็จะมาอยู่ในโฟลเดอร์ของผู้ปกครองประเมินนักเรียนแบบนี้นะครับ ก็เรียงเลขที่ให้อัตโนมัติเหมือนกันนะครับ ก่อนที่เราจะ ทำการกรอกฟอร์มแบบสรุปนะครับ การประเมินเนี่ยนะครับ แนะนำนะครับเราจะต้องไม่ลืมนะครับ เราจะต้องมาดูตรง ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้มาดูตรงฟอร์มการตอบฟอร์มแบบต่างๆก่อนนะครับ ซึ่งการตอบฟอร์มเนี่ยในความเป็นจริงใช่ไหมครับถ้าฟอร์มที่สองเนี่ยเป็นครูนะครับ เป็นครูคุณครูประจำชั้นหรือครูที่ปรึกษาเนี่ยเป็นคนกรอกเราก็สามารถที่จะไล่กรอกทีละคนได้นะครับ ก็จะเรียงเลขที่ให้ แต่ทีเนี้ยถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยเขาก็จะกรอกมาเลขที่ไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังก็จะมาละเกะละกะแบบนี้ ให้เรามาทำการปรับนะครับ ปรับเลขที่ให้เรียงลำดับก่อนก็ให้มาตรงตรงนี้นะครับให้มาตรงให้มาตรงคอลัมน์ของ อ่าเลขที่เนี่ยนะครับ ให้กดไปตรงลูกศรตรงนี้ แล้วก็ให้เรียงจาก A ถึง Z ก็คือให้เรียงจากน้อยไปหามากนะครับ มันก็จะเรียงให้ เพราะว่าตรงนี้นะครับข้อมูลตรงนี้จะไป ไปอยู่ที่การสรุปผลนี่นะครับ จะมาอยู่ที่การสรุปก่อนที่จะสรุปผลนี่ให้ให้โดยอัตโนมัตินะครับ ต่อมาหน้าที่สองเราเรียงแล้วนะครับถ้าเรายังไม่เรียงเราก็กดไปที่จากน้อยไปหามากเช่นกัน ต่อมาก็ด้านที่สามผู้ปกครองกรอกนะครับ ผู้ปกครองก็จะกรอกประมาณนี้นะครับ เราก็ให้ปรับนิดนึงนะครับ ให้แปลผลให้เป็น A ถึง Z ก่อนแบบนี้นะครับ แล้วเราค่อยมาฟอร์มที่ ฟอร์มที่สี่สรุปนะครับ แล้วเราค่อยนะครับฟอร์มที่สี่ที่จะต้องให้ครูประจำชั้นกรอกเนี่ยนะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับ เพราะว่าก็กรอกอัปโหลดโลโก้โรงเรียนอาศัยราชการเข้าไป เพราะว่าส่วนนี้จะเอาไปใช้ใน ส่วนของบันทึกข้อความนะครับ มีเลขที่หนังสือนะครับ ถ้าเรายังไม่รู้ก็ไม่เป็นไร ตรงนี้ถ้าไม่รู้ก็ใส่อื่นๆไป อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ของผมเป็น ยฟจุดนะครับ ใส่วันที่เข้าไป กรอกวันที่เข้าไป กรอกเดือนนะครับ กรอกพศ ปฏิบัติหน้าที่ผมก็ทำไว้เป็นครูประจำชั้น บางคนก็ถ้าเป็นมัธยมก็เป็นครูที่ปรึกษานะครับ ก็ชั้นนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่าเราทำระบุเป็นรายชั้นอยู่แล้วจำนวนนักเรียนก็ใส่เข้าไป ชื่อโรงเรียนนะครับ ชื่อผู้รายงานตำแหน่งระบุหัวหน้าผู้ดูผู้ดูแลระบบดูแลหัวหน้ากลุ่มงานกิจการ แล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียนแบบนี้ พอกรอกนะครับผมจะกรอกฟอร์มเลยให้ดูก็ได้นะครับ อพอกรอกนะครับ ฟอร์มด้านที่สี่นะครับก็จะเป็นสรุปผลการคัดกรอง SDQ นะครับแล้วก็ใส่โลโก้โรงเรียนเข้าไปแบบนี้นะครับก็เลือกไป ก็เลือกโลโก้โรงเรียนแบบนี้นะครับกด Open อัปโหลดขึ้นมานะครับไม่ไม่เยอะนะครับอ่าแล้วก็เป็นใส่ส่วนราชการเข้าไปเลขที่หนังสือก็ใส่ติ๊กเข้าไปติ๊กนิดเดียวนะครับอ่าวันนี้วันที่ อ่ายี่สิบเจ็ดนะครับ อ่าวันที่ยี่สิบเจ็ดอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เดือนนะครับพฤศจิกาสองห้าหกสี่เป็นครูประจำชั้นเลือกชั้นจำนวนนักเรียนเลือกโรงเรียนเลือกผู้รายงาน เลือกตำแหน่งนะครับเลือกหัวหน้าระบบดูแลเลือกผู้อำนวยการแล้วก็กดส่ง นะครับดูนะครับตอนนี้ก่อนที่ผมจะส่งนี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าตรง ตรงนี้มันจะสร้างอัตโนมัตินะครับสร้างแปลผลให้อัตโนมัติขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เปิดให้ดูสอง สองหน้าจอเลยนะครับ ตรงนี้นะครับหลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จผมกดส่งนะครับ ส่งนะครับก็จะทำการประมวลผลนะครับสักครู่นะครับตอนนี้ข้อมูลมันก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับเขาก็จะ ประมวลผลนะครับประมวลผลให้สร้างให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อัตโนมัตินะครับ รอสักครู่นะครับ มาแล้วนะครับตอนนี้มาแล้วตอนนี้นะครับเขาก็คัดลอกมาจากแม่แบบนะครับ คัดลอกมาจากแม่แบบหลังจากคัดลอกเสร็จก็จะดึงข้อมูลนะครับจากแม่แบบมาแล้วก็จะสร้างให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เห็นไหมครับก็กลายเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถที่จะเปิดดูได้นะครับเดี๋ยวผมเอาไปรวมกันเหมือนเดิมก่อนนะครับ อ่านี่นะครับ นี่นะครับพอเราเปิดเข้าไปนะครับในส่วนหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีแม้กระทั่งปกนะครับปกเนี่ยก็จะมาจากข้อมูลที่เรากรอกเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับมีทั้งปกหน้านะครับมีบันทึกสร้างบันทึกข้อความให้เองอัตโนมัตินะครับแล้วก็มีคำบรรยายนะครับจุดอ่อนจุดแข็งแล้วก็มีการแปลผลนะครับตรงนี้จะขึ้นมาให้โดยอัตโนมัตินะครับว่าอ่าตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีนี่นะครับบอกเลยครับเป็นเกณฑ์นะครับเป็นเกณฑ์แล้วก็จะมีสรุปทั้งชั้นนะครับเห็นไหมครับสรุปทั้งชั้นบอกเปอร์เซ็นต์บอกอะไรกลุ่มปกติกลุ่มเสี่ยงกลุ่มมีปัญหาอัตโนมัตินะครับอย่างเงี้ยยี่สิบเอ็ดคนมีจุดแข็งยี่สิบมีปัญหาหรือเสี่ยงอยู่หนึ่งคนก็จะลงชื่อ ครูประจำชั้นครูที่ปรึกษาแล้วครับแล้วก็มีแม้กระทั่งเป็นภาคผนวกให้นะครับภาคผนวกให้แล้วก็จะมีปกหลังให้โดยอัตโนมัติแบบนี้นะครับอันนี้นะครับเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดตรงนี้นะครับคลิกขวาแล้วก็ดาวน์โหลดลงไปเก็บไว้ในเครื่องของเราได้กดดาวน์โหลดลงไปนะครับทีนี้ ต่อมานะครับอ่ามันจะมีอยู่แปลผลรายชั้นเรียนตรงนี้นะครับ เราจะเอาเข้าไปใส่ในฟอร์มด้วยนะครับ จะเป็นแปลผลของนักเรียนนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ แปลผลของนักเรียนทั้งหมดนี่นะครับทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนเนี่ยนะครับว่าหลังจากที่เรากรอกฟอร์มไป สาม ฟอร์มนะครับ แบบฟอร์มสรุปไปแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับขึ้นมาให้โดยแบบอัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ เราจะส่งออกเองนะครับ ตรงนี้จะไม่ส่งออกให้อัตโนมัตินะครับ เราก็มาที่ไฟล์ นะครับ แล้วก็มาที่คำว่าดาวน์โหลด ให้ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ กดตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็กดส่งออกเลยครับนะครับ กดส่งออกนะครับ เขาก็จะดาวน์โหลดลงมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ แล้วเราก็ทำการนะครับ ยกตัวอย่างนะครับผม ยกตัวอย่าง แต่ละอันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างแต่ละไฟล์เนี่ยลงไปอย่างครูประเมินนะครับ ผมจะเอานักเรียนคนที่หนึ่งและการเลขที่หนึ่งครับก็ ดาวน์โหลดลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ ก็อันที่สองนักเรียนประเมินนะครับ ก็ดาวน์โหลดลงไปแบบนี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ ผู้ปกครองประเมินนะครับ ก็จะเอาเลขที่เดียวกันนี่นะครับ เลขที่หนึ่งนะครับ ก็กดดาวน์โหลดนะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะดาวน์โหลดลงไปทั้งโฟลเดอร์นะครับ ก็ให้เราอยู่อย่างเช่นครูประเมินใช่ไหมครับอ่าอย่างเช่นเด็กประเมินอย่างเงี้ยแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ เขาก็จะทำการบีบอัดไฟล์นะครับ ให้โดยอัตโนมัติ เอาทั้งหมดที่มีอยู่ในเนี้ยบีบอัดแล้วก็ แล้วก็ดาวน์โหลดลงให้เองนะครับ เมื่อเขาบีบอัดเสร็จเขาก็จะดาวน์โหลดให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้แบบนี้นะครับ อัตโนมัตินะครับอ่าทีนี้เมื่อ เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับอ่าเราจะมาดูนะครับ อ่าหลังจากที่เราได้ดาวน์โหลดลงมาเรียบร้อยครบนะครับอ่า ทั้ง สาม ด้านแล้วก็แบบสรุปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับ ก็จะได้ไฟล์ประมาณนี้นะครับก็จะมีไฟล์สรุปนะครับ มีไฟล์สรุป มีไฟล์ที่เป็นการแปลผลรายชั้นเรียน แล้วก็จะมี ด้านที่หนึ่งก็จะเป็นด้านที่นักเรียนประเมินตนเอง ด้านที่สองก็จะเป็น ครูประเมิน แล้วก็ผู้ปกครองประเมินนะครับ เราสามารถที่จะ ปริ้นพวกนี้ออกมานะครับ แล้วก็เอาภาคผนวกที่เป็นด้านต่างๆเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ หรือเราจะรวม หรือเราจะรวมกันเป็นไฟล์อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ใช้โปรแกรมในการรวมนะครับ ไม่ใช้ไม่ใช้โปรแกรมนะครับ ก็ใช้ออนไลน์นี่ก็ได้ ก็คือเราก็คลิกไปว่ารวมไฟล์ พี ดี เอฟ แบบนี้นะครับ ซึ่งผมได้ทำการ ออยู่ในคลิปก็มีสอนอยู่นะครับ ก็สมมุติเราเจอแล้วนะครับเราจะใช้ i love p d f dot com เนี่ยนะครับ ก็กดเข้ามานะครับ อพอกดเข้ามาแล้วก็เลือกไฟล์นะครับผมจะไปเร็วๆหน่อยนะครับ ก็เลือกอันที่หนึ่งก่อนนะครับ ก็คืออเป็นการสรุปก่อนขึ้นก่อนแล้วก็กด Open นะครับแล้วเราก็จะบวกเพิ่มไปอีกนะครับ ก็บวกเป็นต่อมาก็จะเป็นเอา แบบแปลผลทางรายชั้นเรียนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นภาคผนวกของ ด้านที่หนึ่งก็คือนักเรียนประเมินตนเองนะครับ ของแต่ละคนนะครับ ตรงนี้ของแต่ละคนต่อมาก็ อ่าก็จะเอาแบบนี้นะครับ ก็ให้ดูหลักไปก่อนนะครับ ก็จะเอาครูประเมินนะครับออกมาแล้วก็อันที่สุดท้ายนะครับ ก็จะเอาผู้ปกครองประเมินแบบนี้นะครับ ก็กด Open มันก็จะมีอยู่ทั้งหมดห้า พี ดี เอฟ แบบนี้ แล้วเราก็กดไปที่คำว่ารวม พี ดี เอฟ ตรงนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ ถ้าเขาเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะทำการดาวน์โหลดให้เองอัตโนมัตินะครับ หรือถ้าไม่ดาวน์โหลดหรือมีข้อขัดข้องอะไรก็ให้เรากดไปตรงดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แต่ไม่ต้องกดนะครับ มันขึ้นมาเองนะครับ เพราะเขาจะตั้งชื่อว่า I love พี ดี เอฟ merge แบบนี้นะครับ อพอเรากดเข้าไปดูก็จะเป็นการรวมนะครับ รวมแบบนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ เขาก็จะเป็นรวม ให้แบบนี้เหมือนกับตอนที่ผมยกตัวอย่างให้ดู จากก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมาแบบนี้นะครับ มาเลยนะครับ แบบนี้ครบทุกอย่างเลยนะครับ มีพร้อมทุกอย่างครบให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ รวมประมวลผลให้เรียบร้อย มีกระทั่งแม้กระทั่งปกหลังให้แบบนี้นะครับ สำหรับ ตัว แบบประเมินตัวนี้นะครับก็ สามารถที่จะสั่งได้นะครับจากฟอร์มด้านล่างนะครับ ฟอร์มด้านล่างผมจะแปะฟอร์มเอาไว้ให้สั่งอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งราคาก็ย่อมเยานะครับยังไงก็ลองนะครับ สั่งไปใช้งานดูนะครับ แล้วก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ฟอร์มที่เราได้มาตรงนี้เห็นไหมครับ ฟอร์มที่เราได้มาเนี่ยมันจะครบทุกด้านเลย แล้วก็รวมทั้งส่วนหน้าแม้กระทั่งปกหน้าปกหลังก็ให้มานะครับแล้วก็พอปีต่อไปเราก็สามารถที่จะนำฟอร์มตัวนี้นะครับฟอร์มตัวนี้ไปใช้ นะครับปีต่อๆไปได้อีกนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็ จะเป็นฟอร์มชุดเดียวกันนะครับ เราก็สามารถที่จะ กดลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งฟอร์มได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ